สวัสดีเจ้า
นี่นายเก็บมือกูเลยอ่ะ
ไม่เกี่ยวกันเลยคนละเรื่อง
เยอะก่อนครับ
ไปเยี่ยวก่อนครับ
นี่ครับ
อันนี้คืออะไรครับ
นายที่ฉีด
อะไรนะ อันนี้คืออะไรนะวิตาซีเหรอ
มีซีซีซีด้วยอ่ะ
ไหนชิมดิอร่อยไหม
อะไรนะที่ซื้อเซเว่นมา
อ่า ว่าไปซื้อเซเว่นมา หนูไปซื้อเซเว่นเลยเหรอลูก อ๋อเป็นเจ้าของธุรกิจเซเว่นเลยเหรอซื้อเซเว่น
ให้ แม่ซื้อให้
อ๋อแม่ซื้อให้ แม่ซื้อเออแม่แม่ซื้อบริษัทนะ นะครับตอนนี้เราก็จะเทนะครับผม เราจะเทอย่างเดียวนะครับเรามีแต่งานก่อกับงานเท นะครับสายเทนะ
ได้ดูดิ
จะทำอะไรบ้างวันนี้
ฮะ
พ่อได้ดูดิ
วันนี้ก็จะเทพื้นครับผม
ตรงไหนเนี่ยตรงนี้ใช่ไหม
อ่าอันด้านหน้าตรงที่เรามองเห็นนี่แหละนะครับผมเราจะทำเป็นปล่องปล่องปล่องประตูเข้าไปนะครับผมทางนี้ นะครับ
อันนี้มันเป็น before ก่อนก่อนเริ่มงาน
ยังก็
ก่อนเริ่มงานไง
บ่ฮู้จักบ่ฮู้เว้าภาษาอังกฤษว่าเป็น
before after ค่ะ
อ่าก็ไม่รู้ไงครับผมรู้จักแต่ก่อนเริ่มงานเนาะ
นี่สามีอยู่บนดิน
ก่อนก่อนหน้ากับหลัง หลังหลังหน้าเนาะเอามีบ่ฮะ
หัวไง
เอาใส่ตู้เย็นไว้
ที่ตอนจะบีบ
อะไรนะ
นี่
ไม้บรรทัด
ไม้คัด เราจะเป็นเด็บปากมือ ได้น้ำมันมือ
ยังก็ภาษาอังกฤษเอิ้นมาจากไหนก็ไม้บรรทัด
นี่ น้ำมันมือ
รู้เลิกอ่ะ
น้ำมันมือ
แม่นปะ
น้ำน้ำมันมือ น้ำมันมือ
ยังลบออกมา
จัก
น้ำมันไม่มันมือ
อ่ะ
น้ำมันมือเลย
เออมันจะบาดมือลูกนั่นแหละนะครับ กันลังกันฮัดเว้าเนาะนะครับเว้าไว้ยังไม่ทันสัตว์แล้วไปด้วยบายบายมือ นะครับ ซีซีขวบเลยเออซีซีขวบแล้วยังว่าบสัตว์อยู่
ไม่ห้ามต่อ
ครับ หลังจากเมื่อคืนนี้นะครับผมประมาณจากสองทุ่มนี่แหละปรับทีเนาะ นะครับแล้ว เดี๋ยวมื้อแรกเขาจะกอเพิ่มอีก เดี๋ยวมื้อนี้สีเทก่อน
กบไฟดิ กบไฟเลย
เดี๋ยวจะเริ่มทำเลยเนาะนะครับผม อ่านะครับผมเราปรับพื้นที่ยึดพื้นที่ได้แล้วไม่ใช่
นี่จะได้มาทำตรงนี้
เนาะ นะครับ เดี๋ยวเราจะเทเลยนะครับผมเทเลยนะครับอ่ะ
ตรงนี้ของตรงนี้ของตรงนี้
ครับ ทำไงลูก คนละเรื่องอีกแล้วมุกตา ไปคนละเรื่องตลอด นะ
อ่าอ่า
อ่ะนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเทกันนะครับแล้วมาแล้วค่อยมาดูเนาะนะครับผมว่าเทแล้วจะเป็นยังไงมันจะขี้ร้ายหรือมันสิงามเนาะนะครับมันก็ซ้ำมันหน้าตาหรือว่าหน้าตาขี้ให้เนาะนะครับมันก็ได้ซ้ำนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวมีตังไปเสริม
ดูนี่นี่
อ่าศัลยกรรมที่เกาหลีก่อนนะครับผม
ดูนี่ดูนี่นะ
อ่า เดี๋ยวทำอะไรมันก็จะสวยนะครับมันจะสวยงาม ทำไม่สวยมันก็สวยนะครับผม
ช่วยหน่อย ตรงนี้ ช่วยไม่ได้
ครับ ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจ ก็เธอดึงดูดขนาดนี้ อ่ะนะครับผมพอเดียวนะครับผมเอ็นงานก่อนเนาะนะครับ อ้าวนะครับผมเราเตรียมหินใส่โอ้โอ้เตะบักจก นะครับโอ้โหนะครับ อันเกือบบักจกหักนะครับผม เอาขั้นตั้งใจเตะหักครับผม ตีน ตีนหัก
ไม่กินหมดก่อนครับ
อ่านะครับผมเราเตรียมหินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่ไง
<laughs>
ไม่ใช่สีสี ไม่ใช่สีม่วง
โฆษณา
ไม่สีม่วง
ครับ
สีม่วง
หกหมดแล้วนะ
เอาไงขึ้นเอาความ
เออ นั่นละมิกกี้เมาส์หวน
มีให้กี่แมว กากากาลอก
อะไรนะ
กากาลอก
กาลอก กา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 ลอก นะครับ อ่ะนะครับผมเอาเข้าเรื่อง นอกเรื่องเมื่อกี้ขั้นโฆษณานะครับ ก็เราเตรียมหินเรียบร้อยแล้วนะครับผมเหลือไปตักทรายนะครับ
อ่า อ่า
อืมอ่ะโฆษณาอีก นะครับ เดี๋ยวเราจะไปตักทรายโอ้ยพอแล้วเนาะนะครับผมไปตักทรายดีกว่า อ่ะ
เดี๋ยวให้
ยังยังยังหมดแล้วครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ยลม สงสัย นะครับ เดี๋ยวเราไปตักทรายกันดีกว่าหยอกซื่อๆนะครับผมเมื่อกี้เนาะว่าสิหยอกอันอันเสื้อกันล่มทับสันเนาะ <laughs> เกือบเกือบพิการ อ๋อเล็กกอกอยู่หนาผมพูดได้สามหลังมาก่อน
อันนี้คือพนักงานตักทรายนะคะ ตักเถอะ อย่าพูดเยอะ อันนั้นเขาจะเอาไปขายค่ะ <laughs> เออ เดี๋ยวน้ำกรดแล้วแล้ว วันนี้แดดแรงนะคะ มุกตามาเด้อมาเด้อมาเด้อ ลักไปเล่นผู้เดียวก็เป็น นั่นนี่ไปหาน้องไป ไปหาน้อง โอ้ยบรรยากาศแห่งความแห้งแล้งนะคะ อือหือ เมียวไปเหี่ยวขี้หันเหรอ นะคะแล้วก็ค่อยทำค่อยไปค่อยเป็นค่อยไปเนาะนะคะ เดี๋ยวมันก็น่าอยู่เองนะคะ เอฟ ซี บ้านลมลื่นในป่ายางบ้านน้อยในป่ายางลมลื่นเด้อ เสร็จทุกภารกิจทุกอย่างเราจะมาขยายต้นไม้มงคลนะคะเพราะว่า ของเราก็มีเป็นทุนอยู่แล้วเนาะสำหรับต้นไม้นะคะเราก็ขยาย ต้นละกระถางสองกระถางก็โอ้ย สำไร
โอ้ย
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 อ่ะนะคะเราก็จะ ต้องมีการเตรียมดินนะคะซื้อดินมาโดยเฉพาะนะคะ ได้สวยๆ เราก็ต้องแจ้งสปอนเซอร์ไปด้วยนะคะ <laughs>
พูดเปียกพ่วงเลย
นะคะก็ เราก็พักเหนื่อยกันเนาะนะคะค่อยเป็นค่อยไปเนาะนะคะตอนนี้ก็เตรียมดินเรียบร้อยแล้วค่ะปูนหนึ่งกระสอบใช่ไหม
ฮะ
ครึ่ง
บนวิวเดี๋ยวไปคออยู่
อ๋อเหรอ
เครื่องกระสอบพอแล้ว
อ่านะคะ
คืออะไรอ่ะ
อะไรลูก
ไหน
ไผ่ไผ่
ไม่ไม่คุจักกุ
อืม อืม อ่านั่น ไอ้งูสีขาของเรา อ่ะเดี๋ยวถ้าคืบหน้ายังไงเราอัปเดตอีกทีเนาะนะคะ
ครับผม
ตอนนี้เรา พักทานข้าวก่อนนะคะ เอฟซี
กูแล้วมาเลี้ยงสอดแจ้งบุญยังสิแล้ว
<laughs> ก็บอกแล้วเนาะนะคะ ค่อยๆทำไปค่ะนะคะเพราะว่าเราก็
คืออะไรอ่ะ
ทำเราทำเองนะคะเราไม่ได้จ้างช่างเนาะนะคะ
มังกรครับ
เยี่ยมก่อน
ค่ะบ๊ายบายจบคลิปแม่ก่อนบ๊ายบายน้องมุกตาขอจบคลิปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปจ้า